สวัสดีครับ ผมพี่เลี้ยงเอครับ
สวัสดีค่ะพี่เลี้ยงอุ้มเล็กค่ะพบกับพวกเราทั้งสองคนในรายการนักปฏิบัติธรรมเค้าคุยกันสวัสดีทุกท่านค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้คุยเรื่องอะไรดีครับ
วันนี้นะคะ อี พี ที่หนึ่งร้อยสิบเก้าค่ะไม่อยากพูดเพ้อเจ้อต้องพูดยังไง
อืม ผมว่าอันนี้ก็เป็นปัญหาอีกปัญหาหนึ่งสำหรับคนที่
<laughs>
พยายามรักษาศีลข้อสี่นะครับ ทีนี้เดี๋ยวผม ขยายความตรงศีลข้อสี่นะครับ หลายๆท่านทั่วๆไปน่าจะเข้าใจว่า ไม่พูด โกหกอย่างเดียวนะครับ จริงๆในศีลข้อสี่มันค่อนข้างที่จะละเอียดนะครับ ก็คือ เกี่ยวกับเรื่องวาจาเหมือนกันใช่ไหมครับ พอนี้เป็นเป็นตัวที่มาแต่งกรรมเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
คราวนี้นอกจากไม่พูดโกหกแล้วนะครับ ก็มีไม่พูดคำหยาบ ไม่พูดส่อเสียด แล้วก็ไม่พูดเพ้อเจ้อ นะครับ อันนี้เดี๋ยวเรามาดูก่อนนะครับว่า ลักษณะของคำเพ้อเจ้อเนี่ยมันมีลักษณะคำเป็นแบบไหน เนื้อความเป็นยังไง อืมทราบพอทราบไหมครับว่าเออว่ามันเพ้อเจ้อมันเป็นแบบไหน
เพ้อเจ้อก็เหมือนเหลวไหลอะค่ะมันไปเรื่อยอะค่ะ
อืมมันไปเรื่อยเลยถูกต้องไหมเออใช่
ไม่มีข้อ
คือมันไปเรื่อยใช่มันต่อไปเรื่อยแบบ
มันจะเป็นเรื่องที่มัน เกินโอเวอร์อะ
อืมเพ้อเจ้อมันก็แบบเกินจริงบ้างใช่ไหมเออ
ค่ะ ใช่ใช่ใช่
นะครับก็ไหลไปเรื่อยนะครับ คราวนี้ใน อ่า ก่อนที่คนที่เขาจะเพ้อเจ้อได้เนี่ยส่วนใหญ่จะฟุ้งซ่านมาก่อน
มันจะมี story ในหัวเขาใช่ไหมคะ
ใช่ไหม ใช่ฟุ้งซ่านเนี่ยคือมันเกิดขึ้นอยู่แค่เฉพาะภายในใจของเขาอย่างเดียว ใช่ไหมครับอยู่ในความคิดอย่างเดียวแต่ว่าเพ้อเจ้อเนี่ยมันออกมาทางวาจาละ นะครับ บางคนก็เอาไอ้นู่นมาบ้างได้มานิดนึงได้มาหน่อยนึงที่เหลือแต่งเติม อยากจะให้มันเป็นยังไงตามที่ใจตัวเองต้องการเลย ใช่ไหมครับเออคือแบบคือในเพ้อเจ้อเนี่ย มันมันมันไม่ค่อยมีความจริงอยู่ในนั้นมากสักเท่าไหร่ ความจริงอาจจะมีแต่นิดเดียวหรือบางคนอาจจะพูด ความจริงแต่พูดไม่หมด
อืม
เออปิดปิดบังไว้บางส่วนอะไรเงี้ยนะครับ <coughs> เพื่อเพื่อเป้าหมายบางอย่างที่เขาต้องการ ใช่ไหมเออ ยกตัวอย่างเช่นบางคนก็ไปเจอเพื่อนใหม่ๆอย่างเงี้ยรู้ว่าเขาอ่ะคนเหล่านี้เขาไม่รู้กำพืชตนเอง
อืม
ก็โม้ว่ากำพืชตนเป็นแบบนู้นอย่างนี้อย่างนั้นแบบแต่งเติมให้ดูดีจะได้แบบมีหน้ามีตา ลักษณะแบบนี้ก็เพ้อเจ้อได้ใช่ไหมไม่ได้พูดตามความจริงทั้งหมด เออก็ <coughs> สมมุติถ้า ยกตัวอย่างอ่าเป็นรูปแม่ค้าขายข้าวแกงชื่อยายปิก ก็ไม่ได้พูดว่าคือฉันเป็นลูกยายปิกนะแม่ขายข้าวแกงอยู่ เออก็ตอนเด็กๆก็ อยู่กับ การมัดแกงถุงอะไรเงี้ยเออใช่ไหมเออของเล่นของฉันก็คือยางวง ใช่ไหม <laughs> นะครับแบบนี้นะครับ <coughs> คราวนี้ อาจจะแต่งเติมใช่ไหมอ๋อคุณแม่เหรอครับอ๋อคุณแม่ชื่อท่านปิกครับ
ก็ชื่อเป็ดจริงๆแหละ
เออใช่ไหม อ๋อคุณแม่ก็ส่วนใหญ่ก็จะทำอาหารอยู่ในวังนะครับ
อืม
เออก็ทำอาหารถวายเออ พวกข้าราชบริการอะไรบ้างอะไรเงี้ยใช่ไหมครับเออจริงๆก็ขายข้าวแกงอยู่แถวตลาดนัดอะไรเงี้ย
อืม
<laughs> ใช่ไหมอันเนี้ยเพ้อเจ้อไปเรื่อยแล้วแล้วก็ <coughs> แล้วก็ คืออยากตัวเองจะให้เป็นแบบไหนเป็นแบบนั้นถูกต้องไหม อืมแล้วในวังนะเขาก็จะกินอาหารกันแบบนี้แบบนี้แบบนั้นแบบนั้นเลยเข้าไปเรื่อย ใช่ไหมเออก็ปรุงแต่งไปเพิ่มไปเพ้อเจ้อไปเรื่อยใช่ไหมเออ
คือมันผิดไปจากความเป็นจริง เลย
มันก็ผิดไปจากใช่
แล้วก็มีแต่งเติมเข้าไปอีก
ใช่แต่มันมีความจริงอยู่บ้างนิดนึงใช่ไหม
อืม
มิกก็จริงๆมีอยู่สองอย่างคือแม่ชื่อยายปิกกับขายข้าวแกง
ก็คือ แล้วก็ทำอาหารอ่า
อ่ะกับทำอาหาร ใช่ไหมเออ
อ่า นอกนั้นก็เจอไปเรื่อย
ที่เหลือ ใช่ตอนเด็กๆนะอ๋อก็เด็กๆก็ส่วนใหญ่จะเล่นของเล่นเป็นพวกของเล่นต่างประเทศที่ค่อนข้างหายากนิดนึง
อืม <laughs> ยัง
อย่างวง <laughs> กะทิมัดแค่นั่นแหละที่มันข้าวแกง <laughs> อ่ะอันนี้ยกตัวอย่างให้นะครับที่ต่าง <coughs> คราวนี้
อืม
ผมอะ เคยไปบวชเป็นพระ แล้วคราวนี้เราเราไปอยู่วัดป่าเงี้ยเขาก็ส่วนใหญ่จะเน้นการปฏิบัติกันค่อนข้างเยอะใช่ไหมครับคราวนี้ พระที่ไปอยู่ใหม่ๆเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราเคยวุ่นวายจากข้างนอกมาเนี่ยค่อนข้างที่จะชอบ ใช่ไหมโอ้มันสงบนิ่งมันมันไม่ค่อยมีใครวุ่นวายอะไรใช่ไหม
อืม ใช่
<coughs> พระพระใหม่ๆเนี่ยส่วนใหญ่จะนิ่งกันเพราะว่ามันเหมือนได้เรามาพักผ่อนอยู่ในรีสอร์ทอันสวยหรูมีข้าวกินเออมีคนมาไหว้อะไรเงี้ยเออมีคนเอาตังค์มาให้ใช้ นะครับแล้วก็
มีต้นไม้ร่มรื่น
เออแล้วก็เออเราจะทำอะไรอ่ะอยากจะนอนดูซีรีส์ก็ได้อยากจะทำอะไรก็ได้ถูกต้องไหมกลางวันกินข้าวเช้ากินข้าวเสร็จแล้วแต่วันนึงอาจจะกินได้แค่มื้อเดียวเอาเพราะว่าวัดผมว่าฉันกันมื้อเดียวเงี้ยใช่ไหม เออ
หันสายใช่ไหมคะ
อัน ใช่คืออันเนี้ยขอนอกเรื่องนะป่าว่าฉันแต่เช้าเลยเจ็ดโมงเจ็ดโมงครึ่งเขาเอากันแล้วอ่ะ
เจ็ดครึ่งแปดโมง
ใช่อืมเพราะว่ามันมื้อเดียวเช้ามันหิวครับ แล้วผมนอกเรื่องนิดนึงโอ้โหเวลาเขาฉันกันทีนะครับเขาฉันในบาตรใช่ไหม <coughs> ใส่กันเต็มสูบนะครับ สมมุติถ้าของของคนทั่วๆไปตอนเช้ากินแค่ข้าวจานเดียวใช่ไหมข้าวราดแกงจานเดียวพวกผมมากินประมาณสามจาน
ก็เกินครึ่งบาท
อ๋อนั่นแหละมันไม่ถึงครับคือมันก็ข้าวสักสองสามทัพพีเงี้ยประมาณสักสองสามทัพพีกับเนี่ยอยู่ข้างในก็ผมก็วางเป็นกงกง
รวมรวม เทรวม
เป็นวงวงไว้ครับ
อ๋อ
อ่าก็วางไว้
ในบาทอีกทีใช่ไหมคะ
ใช่แต่ว่าสมมุติถ้าเราจะเอาอ่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นของแห้งๆหมูทอดบ้าง ลาบหมูบ้างเออกะเพราบ้างเอออย่างนี้ใช่ไหมผัดผักบ้างเราก็วางเป็นวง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 ไว้สมมุติถ้าวันไหนอยากกินแกงก็ต้องเลือกแกงได้แค่อย่างเดียวที่เหลือเป็นของแห้งๆไป
น่องไก่
อืมเพราะว่าถ้ามันเป็นน้ำแล้วเรียบร้อยเจ๊งเลย เออ
กิน อืม
แล้วคราวนี้อ่ะนอกเรื่องอีกนิดนึง เนี่ยพอลากินน่ะคือแล้วเราต้องกินเยอะๆถูกต้องไหม เออเพราะนั้นถ้าเราสังเกตดูดีพระวัดป่าที่ฉันในบาร์ฉันกันนาน เพราะว่ามันมีเวลาแค่มื้อเดียวเพราะนั้นต้องเอาไว้เต็มที่อ่ะแรกๆไปใหม่ๆโอ้โหผมแบบชาวเมืองนะ กินน้อยครับ ตกเย็นปัญหาเกิด หิว หิวมาก หิวแบบโอ้โหผมนี่แบบเขาบอกอ่ะถ้าตอนเย็นก็น้ำปานะน้ำหวานผมก็เล่นเลยสามขวด คือกินให้อิ่มและกินน้ำไม่อิ่ม กินน้ำไม่อิ่มเสร็จแล้วทำไงครับ รีบนอนครับ ไม่งั้นเดี๋ยวหิว <laughs> อันนี้ก็คือวิธีการแก้ปัญหาของผมนะแต่ผมไม่รู้ว่าคนอื่นเขาแก้ยังไงนะครับคราวนี้พอเราเห็นปัญหาเสร็จปุ๊บเรารู้แล้วอ๋อเพราะนั้นเราต้องอัดให้เต็มที่
มันเร็ว
ใช่ไหมผมก็ใช้วิธีอย่างนี้แหละอัดให้เต็มที่เช้ากินไปเรื่อยๆครับเอาให้อิ่ม เออเอาให้แบบคือคือกินเผื่อไปถึงเพลเลย เพลถึงเย็นอะไรเงี้ยนะครับ นะครับ
ตื่นเป็นพระคือตื่นมากาแฟดำก่อนก็ไม่ได้เหรอคะ ไม่ได้เลย
ก็ต้องดูแสงแสงทองออกยัง
แสงทองออกแล้วกาแฟดำก่อนไปบินได้ไหมคะ
ก็ได้ครับอืม
อืม
อืมก็ได้เหมือนกันใช่ <coughs> แต่ว่าผมในกุฏิผมไม่มีอะไรเลย มีแต่บาตรมีแต่ผ้าแล้วก็หนังสือไว้อ่านแค่นั้นนะโทรศัพท์สมัยก่อนผมมี
อืม
iPhone รุ่นแรกเลย ผมอะเอาไป เก็บไว้ที่บ้านแล้วไปเอาโทรศัพท์รุ่นแบบอาม่ามาใช้ครับเอาไว้รับเข้าโทรออกได้อย่างเดียว เอาไว้พอให้ใครพอติดต่อได้แค่นั้นพอ คราวนี้ อ่า คราวนี้เวลาพระเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเป็นพระใหม่ๆก็โอ้โหเหมือนรีสอร์ทเลยใช่ไหมพักผ่อนเราก็เออกลางวันก็เดินยืดเส้นยืดสายเดินจงกรมแล้วกันอ่าอย่างเงี้ยใช่ไหม <coughs> คราวนี้ส่วนพระที่เขาอยู่มานานๆแล้วเนี่ยส่วนใหญ่พวกเนี้ยคืออยู่มาตั้งแต่สิบพรรษายี่สิบพรรษาขึ้นเนี่ยอยู่มายี่สิบปีสิบปียี่สิบปีเนี่ยส่วนใหญ่พระเหล่านี้เขาจะปรับตัวเขาจะรู้ว่าเขาจะมีกิจกรรมอะไรของเขาทำ หรือเขาเรียกอีกอย่างนึงภาษาพระเขาเรียกว่าเครื่องอยู่
เรื่องอยู่
เออบางบางองค์ก็สะสมพระเครื่องโอ้โหวันๆเนี่ยแม่มันสวยเหลือเกินนะแม่โอเคเราได้องค์นี้มาละโอเคเดี๋ยวจัดแสงหน่อยซื้อกล้องมาถ่ายรูปพระเก็บไว้บ้าง เอาไว้โชว์บ้างอะไรเงี้ยใช่ไหมเออ บางคนก็ อยู่มานานไม่รู้ทำอะไรออกกำลังกายก็มีบางองค์โอ้โหกล้ามนี่เป็นมัดๆเลย อืม
ตอนบ่ายใช่ไหมคะ
ก็แล้วแต่ท่านอืมแล้วแต่ท่านส่วนใหญ่ขนาดผมอยู่วัดที่
หลังเที่ยง
ค่อนข้างเป็นวัดปฏิบัตินะก็ยังไม่ค่อยปฏิบัติเลยมีผมอะรุ่นนั้นน่ะผมอะไป เรียกอะไรนะ อ่าไปจุดประกายให้กับคนอื่นเพราะว่าผมไปทำลายสถิติเข้ามาทั้งหมดเลยวัดนั้น เจ้าวาดแกบอกว่าสมัยวัยรุ่นแกเดินจงกรมวันละหกชั่วโมง ผมวันแรกสามชั่วโมงวันที่สองผมสามชั่วโมงวันที่สี่ห้า หกชั่วโมงเลยผม นับจากนั้น
แบ่งแบ่งเอาใช่ไหมคะ
เปล่าเดินม้วนเดียวเลย
รวดเดียวเลยเหรอ
เก้าโมงเช้ายันบ่ายสาม ฉันข้าวเสร็จก็ฝึกเลยผมก็ฝึกเก้าโมงเช้าเพราะรู้ว่ากินข้าวทุกครั้งที่เราไปบิณฑบาตอายเขา ไปขอข้าวเขากินเนี่ยเราไม่มีคุณธรรมอะไรเลยสักอย่างหนึ่ง เราไม่ฝึกสติเลยเราไม่ฝึกอะไรเลยเงี้ยอายเขาผมก็เออโอเคฝึกฝึกอย่างนั้นนะครับเดินอย่างนั้นนะคิดเป็นอ่าคิดเป็นระยะทางนะครับผมเดินไปประมาณ สองสาม เดือน ผมสามารถเดินไปกลับบ้านผมกับที่วัดนะได้สองรอบ อืมนะครับคราวนี้ผมก็ไปทำลายสถิติเขามาหมดเลยวัดนั้นเจ้าวาดแกเดินหกชั่วโมงใช่ไหม ทั้งวัดนี้ใช่ไหมผมอะเดินทะลุไปเลยเก้าชั่วโมง สิบชั่วโมงผม อืม นะครับคราวนี้พออุ้ยเขาเห็นเอ้ยเราแบบตื่นตัวในการฝึกเนี้ยพระรุ่นพี่ก็เอามั่ง คือผมผมเดินจนทางจงกรมเนี่ย
อืมค่ะ
มันลาบไปเลยครับ
เรียน
ดินมันเป็นร่องไปเลยเดินจนดินสึกอ่ะ อืม นะครับคราวนี้ถ้าพระเก่าๆที่อยู่มานานเนี่ยเขาจะมีเครื่องอยู่ บางองค์ก็อ่านหนังสือบางบางคนก็บางองค์ก็เรียนเลย
อืม
ไปเรียนมหาบ้างเรียนอะไรอย่างเงี้ยครับส่วนพระที่อยู่มาสักห้าพรรษาแล้วเนี่ยหกพรรษาเนี่ยอ่าระหว่างพระอ่าพระพระประมาณนี้ครับคือแกจะฟุ้งซ่านเพราะว่าพอเริ่มแรกๆมันก็ relax support อ่าเขาเรียกว่า relax เหมือนเราไปอยู่รีสอร์ทใช่ไหม เออพออยู่ไปนานมันเริ่มเบื่อครับ ไม่รู้จะทำอะไรดี <coughs> คือพยายามจะหาเครื่องอยู่พอมันว่างมากไม่ทำอะไรก็ทำอะไรครับ อันดับแรกอ่านหนังสือ พออ่านหนังสือแล้วที่วัดจะมีหนังสืออะไรอ่านนะคิดว่าจะมีหนังสืออะไรให้อ่าน
ก็พวก ข้อธรรมอย่างเงี้ยป่ะคะแบบ
หนัง ผมบอกให้นะ
อะไรที่เกี่ยวกับศาสนา
หนังสือพิมพ์ของดี
คือพี่
หาหายาก เออถ้าคุณเอาหนังสือพิมพ์ไปนะไปถวายเนี่ยโหนี่แบบ กรี๊ดเลยแต่ว่าสมัยนี้คงไม่ได้นะจะใช้อ่านในโทรศัพท์มือถือกันหมดแล้วนะครับ
ไปโทษ
<coughs> คือสมัยก่อนนะอย่างนั้นนะครับ คราวนี้ พระส่วนใหญ่ท่านก็จะไปทำอะไรไม่มีอะไรทำใช่ไหมพักผ่อนจนเบื่อแล้วอะนอนจนเบื่อแล้วก็มีนะนะครับเขาเราก็อ่านหนังสือศึกษาไปคราวนี้พออ่านเสร็จปุ๊บเนี่ยคือพื้นฐานสมาธิไม่มี อ่านก็คิดอ่านก็ฟุ้งอ่านอะไรก็ไปเรื่อยเลยคราวนี้ ก็จะมีพระอ่า อ่าประเภทประมาณแบบนี้นะครับ พอเราไปสนทนาด้วยเนี่ยฟุ้งธรรมมากเลยเอาโอ้เพิ่งมีความรู้นี้มาใหม่เอาไอ้นู่นมาต่อไอ้นี่เอาไอ้นี่มาต่อไอ้นู่นสอนคนนู้นสอนคนนี้เต็มไปหมดเลยเพราะว่า บ่ายสามผมต้องไปทำความสะอาดเขาเรียกว่ากวาดตาด ก็คือไปทำความสะอาดวัดนะครับ
อ่ะ
ไปทำความสะอาดวัดใช่ถ้าทำความสะอาดวัดเสร็จเขาก็จะมีโรงฉันน้ำปานะกันก็คือเราก็พระก็มานั่งประชุมกัน
เห็นบ่อย
นั่งกินน้ำคุยกันใครฟุ้งซ่านก็จะไปเจอกันที่นั่นนะครับ
<chuckles>
<coughs> ก็ก็จะเป็นปัญหาประเภทนี้ครับบางคนเขาเรียกว่าฟุ้งธรรม บางคนเห็นไมค์ไม่ได้ บางองค์ จับไมค์พูดไปเรื่อยเลยก็มีเออแบบ มันคือเขาเรียกว่าประโยชน์มันประโยชน์มันไม่ค่อยมีมันมีแต่น้ำ เออ <coughs> แล้วพอเราจะเอาแบบของจริงๆจังๆในการฝึกในการปฏิบัติเนี่ยหัวอ่าเขาเรียกว่านะ ใจความของมันไม่ค่อยมีเท่าไหร่จริงๆใจความมันมีอยู่นิดนึงที่เหลือท่านไปแต่งใส่นู่นใส่นี่ใส่นั่นใส่นู่นเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับ เอ๊ะหรือว่าผมกำลังจะพูดให้แบบเพ้อเจ้ออยู่บ้างไม่รู้นะครับอ่ะ นะครับก็อ้อมไปไกลหน่อยครับอ่ะเดี๋ยวกลับมา อันนี้ลักษณะของการฟุ้งเนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้ครับมันจะเพ้อเจ้อไปเรื่อยเลย นะครับเออส่วนใหญ่อย่างที่ยกตัวอย่างมาบางทีพระอยู่มา ห้าหก พรรษาเนี่ยเริ่มฟุ้งซ่านแล้ว นะครับ <coughs> อ่ะอันนี้สำหรับพระที่วัดผมที่ผมเคยบวชนะครับคราวนี้ ถ้าหากว่าเราดูเนี่ยลักษณะของฟุ้งเห็นไหมว่ามันไม่มีความจริง อยู่ในนั้นมากมันมีอยู่นิดเดียว
ใช่
ที่เหลือแต่งเติมเอาถูกต้องไหมคราวนี้ถ้าเราจะเป็นคนที่พูดโดยที่เราจะไม่เพ้อเจ้อเนี่ยเราควรจะปฏิบัติตนยังไงนะครับคุณต้องยึดในหลักก่อนนะครับคือคุณต้องยึดในหลักประโยชน์สามอย่างก่อน หนึ่งประโยชน์ตนเอง สิ่งที่คุณกำลังจะพูดเนี่ยสมมติถ้าคุณฟุ้งซ่านอยู่ในคนในตัวคนเดียวเนี่ยมันมีประโยชน์ของของคุณไหม เออมันเตือนสติคุณได้ไหม ใช่ไหมสองก็คือประโยชน์ผู้อื่น ก็คือคุณพูดออกไปนะอ่ะอ่าผู้อื่นในที่นี้นะครับหมายถึงคนที่คุณรู้จักหรืออยู่ในที่ทั้งหกของคุณนะครับ <coughs> คราวนี้ ประโยชน์ผู้อื่นเนี่ย คนฟังเขา เขาได้ยินแล้วเขาเอาไปใช้เกิดประโยชน์ไหม ใช่ไหมอ่ะอย่างที่สามก็คือประโยชน์ส่วนรวม
อืม
อืม เนี่ยถ้าหากว่าเห็นไหมครับถ้าหากว่าอ่าคนที่เขาเพ้อเจ้อเนี่ย เขาจะพูดไม่ค่อยเกิดประโยชน์เท่าไหร่ไปเรื่อยอ่ะ ใช่ไหมเออแต่ถ้าหากว่าคนที่เขาไม่เพ้อเจ้อเป็นไงครับเขาจะเอาเฉพาะใจความสำคัญ แล้วก็ให้เกิดประโยชน์กับคนเหล่านั้นสูงสุด ใช่ไหมเขาก็จะแบบอ่ะย่อความมาให้นะเอาแบบนี้
สั้นๆได้ใจความ
เออถ้าไม่เข้าใจค่อยขยายความให้ เออ นะครับขยายความให้เหมาะสมกับบุคคลนั้นๆด้วยใช่ไหมเออแต่ถ้าประเภทเพ้อเจ้อเนี่ย
นะคะ
โอ้โหมันดูเหมือนจะขยายนะแต่มันไปเรื่อยแล้วมันแบบเอ๊ะมันแบบมันวนไปวนมาเอ๊ะทำไมมันไม่เข้ายังไม่เข้าล็อกสักทีเหมือนแบบ หยิบอะไรนะตัวต่อมาใช่ไหมเอาพยายามจะยัดอยู่งั้นนะเออแต่ว่ามันหยิบมาผิดอันยัดไม่ได้ใช่ไหม <coughs> หมุนอยู่นั่นแหละหาเหลี่ยมลงอยู่ตั้งนานใช่ไหม นะครับลักษณะก็เป็นแบบนี้นะครับคราวนั้นถ้าคุณจะไม่เพ้อเจ้อคุณก็ต้องนึกถึงประโยชน์สาม อืม นะครับ เพราะว่าอย่างน้อยๆพูดยังไงก็เกิดประโยชน์แน่นอน ใช่ไหมครับ อ่ะถามแชทเคยเป็นกันไหมครับ พูดเพ้อเจ้อวิบากกรรมเป็นไงมีในแชทถามน้องก็ถามมา
เราก็จะ
คุณก็จะเจอวง
ก็จะเจอแบบนั้น
วงเหมือนกันเออไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่เออนะครับ
ก็จะเจอ ใช
เออ่ แล้วแบบอ้าวฟังตั้งนานหาใจความอะไรไม่ได้เลยสักอย่าง
ใช่แล้วก็ต้องยืนฟังอยู่งั้นด้วย
เออ ใช่แล้ว
เพราะเราเคยทำมาก่อน
ใช่
อืม
ได้มาแต่กากๆมีแต่อะไรก็ไม่รู้ถูกต้องไหม ได้มาอยู่หน่อยเดียวที่เหลือแบบมีแต่น้ำทั้งนั้นเลยไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลย ใช่ไหมแต่คนที่เขาพูดเป็นประโยชน์เป็นไงครับ สั้นกระชับได้ใจความเข้าใจ ถูกต้องไหมอันนี้พูดเสร็จแล้วปุ๊บ ยังค้างคาอยู่นะเอ๊ะมันยังยังไงอะจบไม่ลง
สรุปเมื่อกี้สื่อ
เออ พูดให้งงแล้วก็เออเออสุดสุดท้ายไม่ได้เลยเลยใช่ไหมเออ
เออ
<coughs> น้องเขาบอกเขาพูดเพ้อเจ้อมากๆปวดหัวหนักอันนี้คุณก็ต้องไปดูด้วยว่าคุณไปเพ้อเพ้อเจ้อพาดพิงถึงใครบ้าง
ใช่มันจะมีอย่างอื่นด้วย
ใช่มันมีอย่างอื่นประกอบอีกถูกต้องไหมถ้ายิ่งคุณไปพาดพิงถึงบุคคลที่เขามีกุศลมีบุญมากกว่าคุณคุณธรรมมากกว่าคุณเนี่ย
แต่ใจ อืม
ขนาดตอนอ่าใน ในพระไตรปิฎกใช่ไหม มีคนไปปรามาสพระผู้มีพระภาคเจ้าอะพระผู้มีพระภาคเจ้าท่านห้ามครั้งแรกนะ บอกว่าอย่าทำเลยนั่นแหละอย่าพูดแบบนี้กับตถาคตเลยนะครับครั้งแรก ก็ยังทำอีกพระผู้มีพระภาคเจ้า ห้ามครั้งที่สองนะ บอกว่าอย่าเลยหยุดนะ อ่านะครับอันนี้ก็ห้ามนะ รู้ไหมว่าถ้าหากว่าพูดครบสามครั้งจะเกิดอะไรขึ้นรู้ไหม เทวดาที่เป็นยักษ์รอข้างในครับโลกทิพย์เอากระบองมาหวดแล้วรอแล้ว เพราะนั้นคุณก็จะเป็นโรคปวดศีรษะ หรือเป็นไมเกรนก็ได้ใช่ไหม เขารอมาหวดอยู่แล้วใช่ไหม ถ้าพูดครั้งที่สามปุ๊บนี่ก็ปึ้งเรียบร้อยเลยโดนเลยใช่ไหม ครับ <coughs> นะครับก็ฝากไว้แล้วกันนะครับว่าเออถ้าคุณอยากจะไม่อยากพูดเพ้อเจ้อคุณก็ นึกถึงประโยชน์คนอื่นนึกถึงประโยชน์ทั้งสามอย่างนะครับประโยชน์ตนเองประโยชน์ผู้อื่นประโยชน์ส่วนรวม ใช่ไหมอืม <coughs> เรื่องวาจาเนี่ยถ้าคุณไปอ่านในอิติวุตกะนะครับเรื่องของศีลใช่ไหมโอ้โหวันนี้ ขนลุกขนพองเลยใช่ไหมโอ้โหศีลแบบ วิบัติเพียบ ใช่ไหม
เกลียดมาก
เออ นะครับคุณก็ไปเทียบกันเอาเองแล้วกันนะ แต่ไม่กล้าถามเลยเคยเคยพูดเพ้อเจ้อ
เคยค่ะ เด็กยิ่งบ่อยเลย
ผมเนี่ยส่วนใหญ่น้ำลาย้จะบูด
โอ เราปั๊มเราประเด็นคือไอ้วงยูเนียนเราก็ดันชอบเขาด้วยสิ วงนูนเพื่อนเดียวกัน
พูดเพ้อเจ้อนี่คือพูดไปเรื่อยนะต่างจากพูดส่อเสียดนะ
ใช่ใช่
เออส่อเสียดเนี่ยอาจจะ คุณต้องดูดีๆก่อนว่าคุณตั้งใครมาส่อเสียดส่วนใหญ่อะคนที่อ่า <coughs> คือเพ้อเจ้อเนี่ยหาแก่นสารสาระไม่ได้ส่วนใหญ่วิบากคือพวกนี้จะเมา เมาพูดไปเรื่อยพร่ำเห็นไหมเคยเห็นคนดื่มสุราแล้วเพ้อเจ้อพร่ำเพอไปเรื่อยไหมเออส่วนพวกส่อเสียดเนี่ยพวกนี้
ใช่ใช่ ใช่ใช่
มีผลทางเกี่ยวกับช่องปากแน่นอน
กันไหนกันแน่
เออ
ใช่จะชอบเหน็บเหน็บ
นะครับ เออ ปากจะแบบ คล้ายๆนกอะคล้ายๆนกอะ จิกกัดหน่อยนะครับ <coughs> ก็ฝากเอาไว้แล้วกันนะครับว่า คุณจะแก้ไขพวกนี้ก็ นึกถึงประโยชน์สามเป็นหลักนะครับ แล้วคุณก็จะรอดพ้นภัยพวกนี้ได้นะครับ ลองดูครับถ้าหยุดแล้วเป็นไงบ้างเออมันมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้าง นะครับสติดีขึ้น
แน่ๆผู้สนทนาจะเปลี่ยนใช่
เออสติดีขึ้นไหม นะครับเออ
ใช่
โอเคฝากไว้แล้วกันนะครับ ไปที่ว่าครับ
ค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรายการในวันนี้นะคะ หากผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ร่วมถามคำถามตอบคำถามกดไลค์กดแชร์ ขอบคุณทุกท่านที่ร่วมบริจาคผ่านเลขที่บัญชี คิว อาร์ Code YouTube Member และ YouTube Thanks สำหรับวันนี้พวกเราสองคนขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ